เขาใหญ่ดีกว่า ไปกันต่อเถอะ
อืม จะตีแบด หรือจะตีปิงปองดี นะ
เออแล้วนี่หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรล่ะ จะขัดขาลุงทำไม
ผมเอ่ออยากจะเป็น
อัศวินงั้นหรือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอะลุง
ข้าแค่คนธรรมดาที่ อยากจะตีแบด หรือจะตีปิงปองดี นะ
มันพูดนะ ช้ากว่าประโยคหนึ่งเลย
นั่นสิ นะ
งั้นไปกันเถอะ
เฮ้ย
นะ
ลุง ผมว่าผมคนเดียวฆ่ายักษ์ไม่ไหวหรอกลุง
ทำไมล่ะ
เอาไอ้ดีนี่ ไปตีปิงปอง หรือตีแบตให้ยักษ์ดูดีกว่าลุง
ยักษ์มันจะได้มาเล่นด้วยใช่ไหม
แล้วค่อยหาโอกาสฆ่ายักษ์อีกทีนึงไงลุง
<laughs> ดีเหมือนกัน นะ
จะให้ข้าไปไหนอะเหรอ
ไปไปลุง
จะทำอะไรข้าน่ะ
ต่อไปนี้ เจ้า
เฮ้ย
จะเป็นผู้ร่วมเดินทางกับข้า
ทำอะไรข้า
ไปตีแบตให้ยักษ์ดู
ตีแบดเหรอ
หรือตีปิงปองดี
นะ
ไปเลยลุงไปลุง ลุงอย่าเดินเร็วสิลุง ผมเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ยนั่นอะไรอะลุงนั่นนั่น
ตัวอะไรอ่ะ
ตีแบด หรือจะตีปิงปองดี ตีแบด หรือตีปิงปองดี จะตีแบด หรือตีปิงปองดี ตีแบด
สวัสดี
หรือตีปิงปองดี
อ้าว นี่ต้องการจะมาซื้อภาพของข้าเหรอ เชิญเลยเชิญเลย
ตีแบด
ขายเท่าไหร่
ไม่ขายหรอก
อ้าว
ให้ฟรี
โอ้ดีเลย <laughs> คือ ลุงจะมาขอความช่วยเหลือ
มีอะไรเหรอ
ลุงช่วยตัวเองไม่ได้
เรื่องใหญ่เลยสิลุง ลอง โอเอ็ม
ใช่
จี ดูไหม
ไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นนะคือลุงเจอ monster แล้วลุงไม่สามารถจัดการมันได้ เรามีทีมอยู่ สองคน
จะตีแบด หรือตีปิงปอง